ให้แอบดูนะ
ได้ศูนย์โอ้ยฉันรับไม่ได้
เฮ้ยไม่ขยำข้อสอบตัวเองอะ
เฮ้ย
โอ้ยถึงเวลาตรวจข้อสอบเด็กๆแล้ว ต้องรีบตรวจก่อนนะนี่ของใครคนแรกเนี่ย อ๋อขนมวุ้น ข้อสอบของขนมวุ้นคะแนนเต็ม30ได้7คะแนน โอ้ my god my god 7คะแนนนะลูกนะขนมวุ้น
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
โอ้ยสวัสดีจ้า
ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อุ้ยเขาห้ามมาดูคะแนนครูกำลังตรวจข้อสอบอยู่
ไม่ครูหนูจะมาช่วยค่ะ
ไม่เป็นไรจ้าเดี๋ยวครูตรวจข้อสอบก่อนนะ
ครูของหนูอะขอดูหน่อย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ นี่ไหมจางตอนนี้คุณครูอ่ะปากกาครูหมึกหมดอ่ะเดี๋ยวคุณครูมานะเนี่ยครูตรวจการบ้านปากกาหมึกหมดซะหมดเลยเดี๋ยวคุณครูไปเอาก่อนหนูอยู่ตรงนี้นะห้ามดูเราเข้าใจหรือเปล่าจ้า ให้แอบดูนะ
ไหนดูของเราสิ โหทำไมได้กันเยอะจัง นี่ ไปดูขนมวุ้นสิ <laughs> ได้7 <laughs> ดูเรานะวุ้นดูเรานะ ได้เท่าไหร่ <laughs> ได้ศูนย์ได้ศูนย์ โอ้ยฉันรับไม่ได้ ต้องได้เต็มสิฉันเป็นหัวหน้าห้องเลยนะ
เฮ้ยไม่ขยำข้อสอบตัวเองอะ
เฮ้ย พี่วุ้นเอาไงดีอะเราจะไปบอกครูดีไหม
เดี๋ยวเรารอดูก่อนว่าใหม่จางเขากำลังทำอะไร เฮ้ยใหม่จังอะเอากระดาษแผ่นใหม่มากาข้อสอบใหม่ด้วย
ขี้โกงชะมัด
เฮ้ยเกลลี่ทำยังไงดีต้องบอกครูแล้วเนี่ย
บอกเลยพี่วุ้นพี่ใหม่โกงคะแนนสอบ
ได้เดี๋ยวพี่รีบไปบอกครูก่อน
เดี๋ยวหนูจะรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องโดนครูแน่ๆ
เรียบร้อย
อ้าวครูมาจ้าเป็นยังไงบ้างนี่แอบดูคะแนนสอบหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ดูค่ะครูตัวของหนูเลยสิคะ
ได้เดี๋ยวครูตรวจให้นะ เอาจะไปไหนก็ไปได้เลยจ้าเพราะว่าเขาห้ามดูคะแนนไม่ได้ค่ะจำกัดว่าถ้าตรวจข้อสอบแล้วห้ามดูคะแนนสอบของตัวเองไป
อ๋อหนูนั่งอย่างนี้ค่ะไม่เป็นไร หนูไม่ดูหนูรอ
ไปไปไปเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
ไปกันบ้าง
โอ้โห นี่ของใหม่จังเหรอเนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30
โอ้โห
ใหม่จ้าคะแนนเต็ม30โอ้โห เก่งจังเลยอะมาก
เก่งคุณครูคะคุณครูกำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อครูกำลังตรวจข้อสอบจาเมียหรือเปล่าจ๊ะเนี่ย
คุณครูคะเมื่อกี้หนูเห็นใหม่จังขยับข้อสอบด้วยค่ะ
ใหม่จังเนี่ยนะขยำข้อสอบขยำตอนไหนอะครูไม่ทันเห็นเลย
ก็ตอนที่ครูไปเอาปากกาใหม่ไงคะ
นี่ค่ะหนูเห็นเขาขยับอันเก่าแล้วเขาก็เขียนอันใหม่อะค่ะครู
ขยำเหรอ อุ้ยมีใบข้อสอบจริงๆด้วย ใหม่จังเอาละเดี๋ยวครูจัดการละ ใหม่จัง ไปเรียกใหม่จังให้ครูเดี๋ยวนี้
ว่าไงคะคุณครู
นี่จ้าลืมอะไรหรือเปล่าจ้าขยำข้อสอบแล้วก็เอาไปใส่ไว้ตรงนี้รู้หรือเปล่าว่าตรงนี้ครูก็ใช้อยู่ถึงปากกามันไม่มีหมึกแล้วเนี่ยแต่ครูก็ยังใช้กล่องนี้อยู่นะจ้าใหม่จัง
ครูกล่าวหาหนูไม่ได้นะคะหนูไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลย
ไม่ทำได้ยังไงเพื่อนก็เห็นหมดขนมวุ้นก็เห็นเกลลี่ก็เห็นเนี่ยเขาเนี่ยแอบดูเธอตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่ที่
เขาอะใส่ร้ายหนูครู
ไม่มีการใส่ร้ายอะไรทั้งนั้นเลยใหม่จางทำไมหนูถึงเป็นคนแบบนี้
โอ้ครูหนูก็ได้น้อยอะ
เธอก็ต้องรู้แล้วว่าตัวเองเรียนไม่เก่งแล้วควรที่จะพัฒนาไม่ใช่มาโกงข้อสอบแบบนี้
ครูหนูได้แค่3เองนะพอหนูได้ 3 อะ
ครูขอโทษนะคุณครูไม่อยากพูดคำนี้เลย เรียกผู้ปกครองคุณครูนะคะพรุ่งนี้เจอกันในห้องปกครอง นะจ๊ะครูไม่อยากพูดอะไรมาก
โอ้ย
เจอกันห้องปกครองนะให้ผู้ปกครองมานะคุณพ่อคุณแม่ก็ได้
ตายแล้วตายแล้วไปดีกว่า
จะไม่เจอช่วยหนูด้วย